ขอถวายความนอบน้อมแด่ครูบาอาจารย์ เจริญพรญาติโยมเด้อ ผู้ใดว่าได้กดติดตามช่องมหาไกรศรีก็กดติดตามให้แหน่ กดไลค์กดแชร์นำเพื่อเป็นกำลังใจในการฟังคลิปใหม่ๆ เทศน์แหล่ใหม่ๆ เจริญพรขอบคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต นะ สัมมา สัมมาพุทธัสสะ นี่ ใน โอกาสเมื่อนี้ นะอาตมาได้มาเทศชี้แจงในงานอุทิศส่วนกุศลในเมื่อนี้พร้อมทางงานกองบวชอาตมาก็ขอโมทนาน้อมโมทนาให้สมมาตรญาติพี่น้องทุกตัวนางให้คือดามมันดังพร นะเออจังว่าสาธุเดิมเจ้าภาพเมื่อนี้นายพนาดลโนผู้เป็นนาง นายอาลีธานีพร้อมลูกหลานภรรยา มาเด้อเจ้าภาพเด้อ เออผู้ใดน้อยเจ้าภาพ เออนางบุพภาธานีพร้อมด้วยลูกหลานยายวิไลวันปูลาภาพร้อมด้วยลูกหลานคุณวิไลธานีพร้อมด้วยลูกหลานนะคุณศรีสุดา สละองค์พร้อมด้วยครอบครัวคุณมาลัยธานีพร้อมครอบครั คุณดาสนี คุณดาลุนาพันพร้อมด้วยครอบครัวคุณวิไลพรนะสุวรรณศรีพรหมพร้อมด้วยครอบครัวและญาติพี่น้องนะจังหวัดสาธุเด้อในมือนี้เพื่อนอุทิศทานให้คุณยายสำเบาธานีคุณตาตีธานีคุณยายเข็มทองธานีคุณไม่ตีธานีคุณตาเพิ่มโอลาภาคุณพ่อสมหมายธานี คุณตาหน่อยธานี คุณยายเต็มธานีคุณปู่กันไลนกันยา ธานีคุณยายบัวธานีคุณยายบุปผาธานีคุณยายสมหมาย ธานี คุณลาวี ธานีปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว นะการเพิ่นยังบ่พ้นจากตรงทรมานก้อยบุญบันดาลสู่สถานวิมานโพนนะ การเพิ่นมีน้อสุขแล้วให้พิญโย โสติเยง สวรรค์โลกมีจริงนะให้เพิ่นหนาวน้ออยู่ ดอกเลิงเลิน เสิน มาดู เอิงเอิงเอิง เดิม นะ เอิงจังว่าในตอนนี้อาตมาสิได้ของไข่ชี ขยายคุณของพ่อแม่คุณเขาป้อนป่าปิ่งว่าป้อนนมนะเฮาสิได้ตอบโต้ประการเสียงสันใดคอยฝูงหมูตาหำกะนิ่งตองไว้ มาดนี้มหาไกรศรีสิได้ เตรียมหัวคอขยายคุณดอกพ่อแม่เอ้ยโอ้ยไว้แก่ฝูงโลกเต่าในพางไอซอยให้พำเบิง อย่างว่าพ่อแม่เลี้ยงเฮาหญ้าแสนเข็นลูกชายเอ้ยลูกสาวเอ้ยเนย โอ้โอ้ โอ้ ยกว่าสิใหญ่เป็นค นมาเกือบ่ยังเห็นหน้าตั้งแต่เอาตนเขาถือผ้าคำพเวกในท้องแม่ยามนั้นแม่ก็ฝันลากแด่คันดีให้ว่าตั้งการฝันว่าได้ด้วยแก้วสัพพสิ่งเงินคำเอ้ยฝันว่าได้ของมงคลขาสูงแสนสารล่างเทือนั้นฝันว่ามีมณีนินแก้วโอ มณีชวนลำคา เสด็จมาจอดแม่ก็กุมกอดคันบายแล้วก็มุมเกินนะอ่านเนืองฝันว่าได้ใส่ต่างกันตุ้มเติงกะจอนทองฝันว่าได้ใส่สอย แหวนกะจันคำนอคุณค่าล่างเถื่อนั้นฝันว่ามีผู้เอาของคามของคุณแนวประเสริฐมาฝากคันแม่ฝันลากแล้วมาโน ซอยกะเสืนบานนะ ละแม่บ่ฮู้ว่าบุตรตาน้อยสิเกิดอยู่ในคันเบิ่นก็ยินดีดอมกันเพียรนะสะเอิญนะอ่านว่าสุบินคำฝันนี้ไว้สากรจังว่าสังเกตขอแม่นนะที่ควรนะเด้อ เอง เดิม เอิมบาดนี้จะก้าวกำพ่อแม่สองเถื่อว่าก่อนเดิม นะพ่อเมื่อความฝันสิอุ่นสวงดักทั้งหอนเจ็ดเนืองกว่าเก่งยานเชียวังตายยามประสวดเดน้องน้อยน้อย เจ็ดเนืองหักยานกว่าบทหน่อยหมอละมิงเมียนว่าอยู่ใน เออเจ็ดเนืองนั้นยานแต่ลูกห่างหาย ลูกลางคือตาหลงจึงได้วอนอินพุ่มซอยประสงค์ดอกคอมไว้ ว่าแต่ในสงสารนี้สิเป็นมาทั้งโลกสิโอปาโลกให้บ่มาพอตั้งแต่ตัวว่าเดน้องโอ้ ย เออเอ้ยพอแต่คิดอ่านแล้วบ่ควรที่สิตกใจเอาแต่คำโบราณบ่ควรหนีหนีเว้น พอแต่วันนี้แล้วก็วางตนตามมีจังว่าปากแลทองสั่งห้อมไว้บ่ประมาณนะ เสือว่าลูกโยท้องตามบ่ซองเหลียวเห็นนะจากสิเป็นแนวใดกันอุ่นสวงดอกทั้งแขนดอนว่าของกินเผ็ดหอมของเคยกินแม่ก็อดอยากเด้โน ของเคยกินใส่ปากใส่ท้องนะคันยามวายแล้วก็เล่าวางคันว่าของแสบซอย ตั้งแต่ก่อนคันเคยกินนั่นนะ ยามมาถือผ้าบ่ควรสิกินได้หลังแต่ใบเอามาได้ หมายว่าสิกินให้มัน เยี่ยมที่นอนลูกอยู่ท้องหลดวางไว้ แม่นยิ้มเองนั่นละนาง แม่ง โอ้ ย เอิง เดิม เพิ่นว่าอันนี้พ่อย่านลูกน้อยเจมแสบกันภายในยามเมาอยู่ภายในคำบเวกคันว่าไหลคำมือจวนตวนจิ้มจนยามเมื่อแม่หนักน่วงท้องสมิงเมื่อยหัวอกแม่นสิเดินไปใส่แม่นสิเดินไปใส่กันมาใส่แต่ละข้าวก็ทุกยากเยือนนะเลี้ยวเบิ่งเอเลทอง เป็นปุงว่าทอกระบุงจังว่าทองไข่แน่นเป็นผมทอกระบุงอีแม่เอ้ย นะเลี้ยวเบิ่งเป็นองค์ปุงแน่นนะพอปานนะผิวบางๆคือปานปีกบางคือจังเหลี่ยมเมาเมาคือสิใส่ว่าไข่พองนะยามมายกยางใหญ่บ่ได้เห็นฟ้าตีนตัวเด้ โน โอ้ยโน จางว่านึกนักอึ้งเตือง จางว่านักอึ้งตึงคือดังกองเข่งไว้หมายสิเขาว่าคู่เสงอันนี้มันหากทงยากเยือนละเจมแสมพอสิตายพอยังให้หุงบุตรตามกะนิ่งแน่เด้อเจ้า อย่าสิโว เว้า ลืมคนของพ่อเมียขันบ่เลี้ยงใหญ่แล้ว แม่นคนเลี้ยง แม่นว่าแต่โตนั่นแหละนา สารทานโย มเด้อ อย่าไปเถียงลูกเถียงเต่าเด้อซุมื้อนี้ เขาบ่นึ่งข้าวให้กินเด้อสิบอกให้ เออ เอ้ย แต่มันหุงอยู่บ่ มันหุงอยู่บ่ล่ะ หุงมันก็บ่หุงว่าติ ธรรมดาล่ะ แต่บ่เถียงก็บ่เป็นหยังว่าซั่น เขาว่ามึงอย่าไปเถียง เฒ่ายอด อย่าสิว่าได้ เลี้ยงลูกน้อยนะ เออ ข้อยนี่อันเลี้ยงเจ้าจนเฒ่า เลี้ยงเจ้าจนเฒ่าคุณเจ้าก็บ่มีเห็นว่า เออ เออแล้วบัดนี้แม่สิก่อนนอนเบามาแล้วบัดนี้แม่ก็อดข้าวอดน้ำกินเพราะหิว ลูกลาเอ้ยบ่ได้กินตามใจคอยเพียรแบ่งเลี้ยงยามเมื่อหูทนทองพอประมาณได้ตามฮีดบ่ได้กินเนื้อน้องบ่ได้ติดเต้นห้องมาเหินเห่าดังสาว เพราะว่ากินยากเงียนบุตรสิเกินดอกในคันคือดังน้ำแดงตันนะบ่อาจสิถอนได้ยามเมื่อเฮาเป็นไข้กินยาก็ยังสวง เป็นอยู่เจ็ดแปดมือก็ได้หูหอมหาย อ่านว่ามันโลกนี้ สิเก้าขวบถึงสิบปี สิเก้าขวบดอกเป็นปีมันนะเป็นกังวลบอนนี้ไปไกลได้ คันลูกสาวเพิ่นว่ามันเก้า คันผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันสิบอันนี้หากแม่นแท้โบราณเว้าแต่ข้าวเกียง มันนางหุ่นแห้งแล้วเสียมดวนจนว่าเหนื่อยกินก็บ่อุ่นท้องคันนอนได้บ่อิ่มตาพ่อปานทุกหมื่นสัน สิบความดอกเศร้าปีผู้ใดเดียวสงสารสิมันเลิงเลิงพอง อันนี้โนตาลกาแก้วขนิ่งดู ดมดูดว่าแน่เด้งหากแม่นทุกข์ยากแค้นแสนสันมันขนิ่งนะลาพ่อเมื่อทศมาศคำมายามสิขอดขันมาถึงแม่ก็หุ่นยังเจ็บเมื่อยมาโนดอกทั้งแขนนะเจ็ดบ่มีบ่อนใบไปทางใดบ่งูสวงเด้ โน โอ ยเจ็บน้ำดุกสวงดุกคาง ทาง ท้องซองใส่เอว เจ็บบ่มีบอนแล้วบัดลงย่างไปมาบ่มีบอนสีเศร้านั่งลงดอกกุมทอง เจ็บโดนโดนนั้นไปคือชีวังสิหลุดเมียนนะว่าลูกสิหลุดจากเบ้า เจ็บมอยเล่าพันลบเอียงบ่พ่อเมียปันมา เอียงบ่เมียปันมาเกือบบ่ยังดอกพ่อน้อยอันนี้ใส่สมอนลา ลูกชายหญิงให้กินอามเอาเด้อแม่ก็เบ่งเอาสาสวดทอลอแม่ก็เบ่งเอาน้อสาสวดทอลอจึงออกมาได้ จนเจ็บแล้ว เจ็บใจน้อเจ็บไปน้อสวิงเมื่อย เลน้อ ยามเมื่อลูกพอแล้วจังแม่นแสนสุขพ่อแม่ได้ลืมตัวคู่ประการและว่าสันสิ้นพ่อก็ยิ้มแม่ก็แย้ม อดสาบินเลี้ยงเลี้ยงถนอมมาจนว่าใหญ่ยิ้มก็บ่ให้ไตยุงก็บ่ให้ต้องกันผูนฟองมันมัวหาย นะยามเมื่อเจ็บเป็นไข้ ต้องเลขกองลกลงหมอลูกนี่นอสำดวงตาดวงใจพ่อแม่ได้ทอมถนอมเยียง ท่านว่าสายและหญิงเสมอหน้าโบติตาก็แล้วแต่เป็นดังดวงตาน้อง ดวงใจพ่อแม่อยู่ใกล้และไกลโลดเป็นห่วงบ่สาว ผ่านแม่นลาลากาลาเจ้าเป็นสายกลางแทนคุณมารดาด้วยการบวชเป็นผู้บวชฝึกสั่งทางเกี่ยวแซวในฝัน บัวละบาดบ่เขียนขานหวังเพิ่งได้แห่งกายกันเป็นลูกสายเสียงดีดบวชเพื่อบัวบวชเพื่อ บวชเพื่อบุญคุณหนุนสี ลูกที่เป็นหญิงนี้แม่ก็ดีใจอยู่ กันแม่นเฒ่าแม่นแก่มันสิตูสนองเลี้ยงแม่นตอมเกินนะพ่อแม่อยู่ไหนน้อพาพื้นก็หวังเพิ่งบุตรตาโต นนะ ลูกทุกคนก็ควรเหตุเพื่อมันดาบางเกือบพอเดือนที่ได้นอนขี้ไฟไหลมาพรนะเกณฑ์น้ำฮ้อนก็นอนได้อย่างขี้ไฟ ขั้นแม่สมมาตรมุงเลี้ยงสุขอุปธรรมของขลามก็อดกินมากม่วงมันกันหวานเปรี้ยวแลกทีเดียวเต็มที่ลูกเมียปัวลูกหัวปีแห่งคิดยากจังเรื่องปากเรื่องทองเที่ยวบางบ่ได้ทอนนะ ยานแต่ลูกมรณะมาอุ้มใส่นมกันกินสู่โบราณคนบ่หวนหัวของ ยามลูกหิว ลูกหนาวไข่สันละตัว นะ ย่านแต่ลูกน้อมุดมวย เลือดีวันบ่มี หายย่านแต่โตตายพิษกรรมก็ต่อกันดอกดอยกันแม่บางคนสตาสันนะต้องตายป่าลูกละอ่อน แม่บางคนลูกตายก่อนลูกบางคนเป็นกำพร้าภาระสำนำทวิน แม่บางคนว่านี่ปัดใดลูกพิการกายลูกบ่ตายแต่เป็นทุกข์เศร้าสะเทือนบาดยามหุ่มว่าลูกบางคนยังกำหุ่มมาเลี้ยงใหญ่มาเป็นว่าพวง แม่แสนหักน้อแสนห่วงตาดำบ่แม่เศร้าแต่ติดเหล้าและยาบัวลังคนหัวแม่ ลูกบัวลังคนเจ็บอ่อนๆแอดแดดบ่ทนปัว แม่ก็กลัวหาหมอบ่เศร้าโทเล่าได้สามสี่วันไข้ เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอเดี๋ยวไข้ละท้องเยือนกันแม่นผู้จังเนืองคงแม่นปาทิมแล้วแนวปัวใด แม่นบ่เศร้านั่นละนา สานทางเอ้ยโอ้ย เดิง ย้อนว่า ความผูกพันพ่อแม่แสนมันบ่ไม้ลูกสิดีเลยขี้หายพ่อแม่ดาบ่ถือสากซาประจักษ์ในโอลาโคสุคนบ่สนเดลูกเฮ็ดเพเฮ็ดเสียนาเสียน้ำตา ก็มากเถือ แสนสิเบื่อสิกุมกะทนอุ้มทุกประดัง อภัยลูกนอทุกทุกข้าง จางแม่นแสนบุญคุณเนื้อนาบุญบุตรธิดาก็แม่นสองพระคุณเจ้า หมอมีแนวดอกมาอ้างพันลนา ความเลิศแสนประเสริฐน้อยยิ่งแล้วแนวสีอ้างบ่อ่านเห็นนะ บาดนี้อาตมาก่อนสิลงก่อนเหลีย แทนคนพานำนมเมียนแทนคนข้านำนมเมียน อาตมาจังเขียน อาตมาจังเสียสนองคุณของลูกเต้าที่ทำสอนสนองการหาสถานในเฮาทำจึงสิสมบูรณ์เวียงข้อที่หนึ่งนั้นให้เฮาเลี้ยง ดูแลพ่อและแม่อย่าไปปะลาทิมสองเท่าในเพิงเฮา คำที่เพิ่นกล่าวไว้โอ้เลี้ยงศพอุปถัมภ์แม่นแทนคุณทั้งกายใจให้สมบูรณ์ต่อพระคุณควรเท ข้อที่สอง ทางงานทั้งหลายแหล่กิจการที่เฮ็ดอยู่ดูว่านานมากแล้วสองแก้วได้ฟังเสา ควรได้ลูกเต้า ปลดแอกให้เล่าสาจิตการนานาเฮ็ดให้เพิ่นเศร้าเบาเนื้อข้อที่สามวงตระกูลเกือดำลงคงอยู่สิ่งบ่ดีเก่าหมู่อย่าทำเสื่อมตระกูลเด้อลูกเด้อ นะ อย่าได้สร้างความดอกเดือดร้อนให้คุณมองใจแนวใดใดดีใดงามให้ก่อตามวางเว้นนะข้อที่สี่อย่าไปเล่นการพนันบ่เข้าท่าการสุราโบกและเบียง ให้เฮา เว้นทุกประการมรดกพ่อแม่ท่านเพิ่นสิแบ่งตามกระบวนประเบื่อตนตามสมควรรับบุญคุณแก้วข้อที่ห้าเด้อเพิ่นมรณะแล้ว ให้ทำบุญในหนุนทรงจุดประสงค์น้อ ซอยสีวิญญาณหานได้เชิญบานนิรนาม สารนาน โอ้ยเดิม